เริ่ม พิธีการวันนี้ก็เป็น พิเศษก็คือว่าเนื่องจากทาง เมืองไทยเรามีผู้ประสบปัญหาน้ำท่วม แล้วก็มีคนที่ได้ประสบปัญหาหลายหลายคน เราก็เลยตัดสินใจว่า เราน่าจะลด การ สังสรรค์ รื่นเริงแล้วก็มี พิธี สงฆ์มาแทนนะครับมีพิธีทางด้านศาสนามาแทนเพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน นอกจาก ส่งใจไปช่วยแล้วก็ส่งกำลัง ทรัพย์ไปช่วยด้วยในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่ม พิธีทางด้านศาสนาเลยนะครับก็คง เป็นเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็ พระสงฆ์ท่านก็จะ ฉัน ระหว่างนั้นนะครับก็ขอเชิญพวกเราที่ใครจะ บริจาค สมทบ ทุนที่จะไปช่วยคน ตกทุกข์ได้ยากที่เมืองไทยหรือประสบอุทกภัยอีกส่วนหนึ่งเราก็ มีการทำสลากนะครับซึ่งมีรางวัลมากมาย ยกตัวอย่าง ก็คือ บัตรโดยสารเครื่องบินจากการบินไทยที่กรุณา มอบให้เรามา4ใบนะครับ จากโรมกรุงเทพ แล้วก็กลับด้วยนะครับ4ใบแล้วก็มีอีกหลายรางวัลนะครับจากของทางการบินไทยแล้วก็ทาง สำนักงานพาณิชย์สำนักงาน เกษตรและ หลายสำนักงานก็ได้ หารางวัลนะครับมา ร่วมนะครับก็เชิญ ซื้อก็ได้ในระหว่างที่พระสงฆ์ท่าน ฉันเพลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านกลับมา สวดมนต์เพื่อจะถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น ผมก็จะมอบ ถวายเงินตั้งแต่กฐินนะครับที่พระราชทานที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมอันนั้นก็ยังมีผู้บริจาคเพิ่มเติมนะครับเรา สามารถที่จะถวายวัดไปได้ จำนวนมากในขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองนะครับทางวัดก็กลับบริจาคกลับมาให้คนช่วยน้ำท่วมก็ ท่านบริจาคได้มากกว่าที่เราหาเงินได้ซะอีกนะครับก็ได้ส่งเงินไปทางกรุงเทพแล้วในขณะนี้เนี่ยก็ยังมีคนบริจาคเพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญ ที่วัดสันตกิจจารามนะครับผมก็จะถวายไปในครั้งนี้ แล้วก็ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยเรามีอีกโครงการหนึ่งที่เรา ทำการแปล ภาพยนตร์การ์ตูนพุทธศาสดานะครับเป็นโครงการของสมเด็จพระพี่นางเธอ ถวายสมเด็จพระพี่นางเธอนะครับเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าเป็นการ์ตูนเพื่อที่จะให้ ได้ชมได้ง่ายก็ทำเป็นภาษาไทยไว้นะครับก็ได้มีการจัดทำเป็น ภาษาอิตาเลียนนะครับแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสที่มาเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาแน่นอนท่านเป็นคนอังกฤษนะครับและก็เชี่ยวชาญภาษาอิตาเลียนด้วยก็เลย มีส่วนช่วยในการแปล บท ภาพยนตร์การ์ตูนนั้น เป็น อย่างมากนะครับผมก็จะได้มอบถวายประกาศนียบัตร แสดงความขอบคุณกับผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนนอกเหนือจากท่านเจ้าอาวาสเองแล้วนะครับท่านเจ้าอาวาสจะเดินทางกลับก่อนบ่ายโมงเพราะมีธุระที่วัดสังฆจิตตารามผมก็เข้าใจว่าเราสามารถจะดำเนินการ เรื่องการจุดเทียนไทยถวายพระพรนะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับด้วยในระหว่างนั้นก็หวังท่านคงจะสวดมนต์ พร้อมกับเรา ร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีแล้วก็ สดุดีมหาราชานะครับ พร้อมกันและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ส่งท่านกลับวัดแล้วก็เป็นกิจกรรมหลังจาก ทางด้านพิธีการนั้นแล้วพิธีการทางด้าน ศาสนาแล้วนะครับก็ เป็นการ รับประทานอาหารด้วยกันจนจบ แล้วก็จะจับสลากนะครับรางวัลจำนวนมากมายนะฮะ ให้เสร็จก่อนบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงก็เป็น รางวัลสุดท้ายที่เราจะ ช่วยกันช่วยเหลือ ประชาชนคนไทยที่ประสบปัญหาจากด้านอุทกภัยนะครับผมขออนุญาตเชิญพวกเราที่อยู่ข้างนอกนะครับขอเชิญ ด้านในเลยนะครับผมขอเริ่มพิธีณบัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณนะคะสำหรับผู้ร่วมแปลภาพยนตร์การ์ตูนพุทธศาสดาค่ะ
เจ้าน้อย เดี๋ยวมารับจอบ แปลการ์ตูน ศาสดา ได้
ลำดับแรกค่ะ พระอาจารย์ฟิลิปสันทปาโลนะคะ จันทีภูริปัญโย ท่านที่3ค่ะ มิสเตอร์คาร์โลดันเคน
คาโล ต้นคาโลโอ้ it's alright, it's alright. โอเค
มิสเตอร์คาร์โลดันเคนนะคะ
ครับ
เร็วไป
ลำดับที่4ค่ะ คุณอนุรักษ์วีระเดชะ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
ท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหน
คุณอนุรักษ์วีระเดชะ
รัก
อ่ะรับแทนไหมพุ่มรับแทนเลย
น่าเกลียดป่ะล่ะ
ไม่น่าเกลียดให้รับแทนให้ผู้แทนรับ
คุณอนุรักษ์ค่ะ
ให้ผู้แทนรับ
เดี๋ยว
คุณน้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นั้นภายหลังนะคะ
ให้ผู้แทนรับ
ค่อยอีกทีหนึ่งรับแทนก่อนรับแทนก่อน
ลำดับที่5ค่ะ Signore Dorin Di Renzo
Signore
Signore Dorin Di Renzo ลำดับที่6ค่ะ ถ้าหากว่าคุณดอรินยัง นะคะ ลำดับที่6คุณประภาพรน้อยประสิทธิ์ค่ะ
อยู่ไหมอยู่ป่ะ
คุณประภาพรน้อยประสิทธิ์
ได้
ลำดับที่7ค่ะ Signor พาทริซิโอ
จริยา
คุณจริยาดีพาทริซิโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใบละ5ยูโรนะครับใบละ5ยูโร แล้วก็มีรางวัล มากมายนะครับตอนนี้กำลังจำหน่ายสลากซึ่งเราจะจับให้เสร็จก่อน 15 นาฬิกานะครับมีบัตรโดยสารเครื่องบินไปกับโรมกรุงเทพที่ทางการบินไทยได้กรุณามอบให้เรา4ใบนะครับโทรทัศน์สีจอแบน1เครื่อง บัตรรับประทานอาหาร ร้านสุโขทัย2ท่าน กำไลข้อมือที่ใส่น้ำบาตรผ้าพันคอเครื่องรับโทรทัศน์เตาไฟฟ้าอันนี้ได้รับการกรุณาจากทางสำนักงานพาณิชย์นะฮะได้ติดต่อทางบริษัท อิตาลีที่สั่งผลิตในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้รางวัลนี้ไปก็หมายความว่าได้ช่วยทั้งคน ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมแล้วก็ได้ ใช้สินค้าไทยที่ได้มาเปิดตลาดในอิตาลีด้วยนะครับมีเครื่องเตาไฟฟ้าเครื่องรับโทรทัศน์นะครับมีเครื่องทำขนมปัง ชุดกาแฟอีกมากมายชุดกาแฟนี่จากทางททท.นะครับกระเป๋า หนังการบินไทยอีก2รางวัลร่มการบินไทยนะฮะวันนี้ฝนตกไม่รู้ว่าท่านการบินไทยบอกให้ฝนตกว่าท่านได้ใช้ร่มที่ท่านเอามาให้นะฮะร่ม กอล์ฟร่มพับนะครับมีหลายชนิดมีชุดผ้าปูโต๊ะเครื่องเล่น MP3 ที่เป่าผมนะฮะมีอีกหลายรางวัลทางเกษตรมีขนมปังบิสกิตมีช็อกโกแลตนะครับ ซอเรนโตนี่มีเชิงเทียนคริสต์มาสมีพวงกุญแจของที่ระลึกไทยๆนะครับทุกรายการก็เป็นสิ่งที่ เป็นของไทยช่วยไทยแล้วก็เรารอน้ำใจทุกท่านอยู่นะฮะ สลากขายในห้องรับประทานอาหารใหญ่นะครับแล้วก็ ถ้าใครจะขอบริจาคเพิ่มเติมก็ เรารอรับความช่วยเหลืออยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เนี่ยเราไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งปวงนะครับเราจะส่งไปช่วยนะครับทางผู้ประสบ อุทกภัยทั้งหมดโดยเร็วนะครับ ครับคงมีเวลาอีกสัก40 นาทีนะครับหรือ20 นาทีขอเชิญใครที่ยังไม่ได้ลงนามถวายพระพรนะครับเรากลับมาลงนามที่นี่ ใน ห้องโถงนะฮะในที่ห้องโถงแล้วก็ช่วยกันซื้อสลาก ชิงโชค ที่รางวัลสำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วด้วยนะครับแล้วเสร็จแล้วเรากลับมาที่อีกทีหนึ่งนะครับเราขอจะทานอาหารกันหลังจากที่พิธีการทั้งหมดได้เสร็จไปแล้วนะฮะกลับมาที่นี่พระท่านก็จะสวดมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ผมก็จะถวายเรื่อง จตุปัจจัยที่ได้จากกฐินแล้วก็จะถวายรางวัลที่เกี่ยวกับการแปลบทภาพยนตร์จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการถวายพระพรพิธีการถวายพระพรจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยที่ ทยอยออกไปข้างนอกนะครับผมคิดว่าคงฝนคงหยุดแน่หลังจากที่ทำพิธีไปแล้วนะครับก็จะเป็นการรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็มีการจับสลากรางวัลไปตลอดเวลาจนรางวัลใหญ่ที่สุดคือรางวัลตั๋วเครื่องบินนะครับไม่น่าจะสายกว่า 15 นาฬิกานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วใครจะไปซื้อบัตรนะเชิญ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมครับ
มี คือกล่องบริจาคช่วยน้ำท่วมอยู่ข้างนอกแล้วก็มีฉลากอีกสองอย่างเพราะว่าอิ่มอะไรอิ่มท้องแล้วก็มีน้ำใจกันกับช่วยคนไทยช่วยน้ำท่วมด้วย
อ๋อกล่องบริจาค โอ้ครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญ โฆษกว่าไงลองเสียงหน่อยไหม นะนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะเป็นโฆษกข้างนอกตอนนี้ฝนตกให้มันเป็นลองโฆษกลองเสียงข้างในก่อนมาลองขึ้นก่อนว่าหนูเสียงหนูกับ ไมโครโฟนอันนี้พอจะไปกันได้ไหม ขอเชิญท่านโฆษกตัวจริงผมตัวปลอมนะฮะเชิญค่ะเชิญเชิญ เดี๋ยวเราจะมีเซิร์ฟกันนิดหน่อยเปล่าหรือไม่มีไม่มีนะ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมา
สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอียบ
อ๋อไม่เปิดเลยมีหน้า โธ่
หนูใช้ไม่เป็นนะ
ผมเองอะดิไม่เปิด โธ่แล้วมันจะได้ยินได้ไงแม่
กราบสวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะสถานเอกอัครราชทูตไทยนะคะณกรุงโรมขอเชิญร่วมงานนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครบรอบ 84 พรรษานะคะในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 นะคะ วันนี้เนี่ยสถานเอกอัครราชทูตนะคะก็ได้มีกิจกรรมมากมายนะคะเพื่อให้พี่น้องชาวไทยนะคะได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะตั้งแต่การเปิดนะคะขายสลากนะคะเพื่อที่จะนำเงินนะคะทั้งหมดเนี่ยไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่ประเทศไทยนะคะก็หวังว่าพวกเราที่มีจิตศรัทธามีความเมตตานะคะคนไทยทั่วไปที่ประสบปัญหาตอนนี้อยู่นะคะที่ประเทศไทยก็ร่วมกันซื้อสลากนิดนึงนะคะและรางวัลที่ท่านจะได้ก็ไม่เสียใจเลยที่เราลงทุนกัน 5 ยูโรนะคะต่อสลากหนึ่งใบถ้าใครมีน้ำใจมากเราก็ลงทุนมากนิดนึงเพราะวันนี้นะคะรางวัลที่ได้เนี่ยมาจากนะคะบริษัทการบินไทยนะคะณกรุงโรม รางวัลวันนี้เนี่ยเป็นรางวัลบัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงโรมกรุงเทพจำนวน 4 ใบนะคะจำนวน 4 ใบขอเน้นนะคะรางวัลที่ 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านลงทุนแล้ว 5 บาทเนี่ยซันว่าคุ้มมากเพราะมูลค่าของรางวัลนั้นมีมูลค่าถึง 3,500 บาทนะคะถ้ายังไงเนี่ยขอฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะส่วนรางวัลที่ 2 และรางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 เนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วประมาณ 100 รางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้ของรางวัลกลับบ้านแน่นอนนะคะ ก็ขอฝากตรงนี้นึงส่วนซุ้มอาหารนะคะวันนี้เรามีอาหารไว้บริการทุกท่านนะคะอย่างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่เราก็ไม่ได้ละเลยในส่วนนี้เลยนะคะวันนี้เรามีกันถึง 9 ซุ้มและรวมน้ำด้วยก็เป็น 10 ซุ้มนะคะซุ้มแรกนะคะวันนี้ของเราของสถานทูตเองเนี่ย วันนี้นำข้าวแกงมาบริการทุกท่านนะคะ มีข้าวเหนียว ไก่ย่างนะคะส้มตำนะคะลาบแล้วก็ทางโซเรนโตเนี่ยได้สนับสนุนนะคะโซเรนโตนี่มาไกลแต่ว่ามียำตามสั่งมา นำเสนอวันนี้นะคะส่วนร้านสุโขทัยเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยนะคะที่อยู่ที่โรมก็วันนี้ก็นำอาหารมาช่วยพวกเราด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันนี้นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับรางวัล ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงโรมกรุงเทพนะคะกันทุกๆคนเลยค่ะขอให้โชคดีจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ